สวัสดีค่ะ มิวนะคะฤทัยรัตน์ประสมทรัพย์ค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมกัลยานะคะ น้ำหอมกัลยาตอนนี้นะคะ เราดำเนินธุรกิจมากว่า 4 ปีแล้ว มีทั้งขายปลีก ขายส่ง ขายแฟรนไชส์นะคะ และตอนนี้ค่ะเราเปิดใหม่ค่ะ เราเปิดไลน์ใหม่ค่ะ รับผลิตแบรนด์น้ำหอมในกลิ่นของคุณเองนะคะ ใครที่สนใจอยากจะทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องรู้ต้องเข้าใจนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังในการทำแบรนด์น้ำหอมของคุณนะคะ น้ำหอมนะคะ น้ำหอมถือเป็นเครื่องสำอางตามพรบเครื่องสำอางพุทธศักราช 2558 เพราะฉะนั้นน้ำหอมที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ จะต้องมีเลขจดแจ้งเครื่องสำอางอย่างถูกต้อง ผู้ที่มีหน้าที่ขอเลขจดแจ้งนะคะ ก็คือแลบหรือโรงงานผู้ผลิตนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเอกสาร ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดานะคะ คุณก็ต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็หนังสือยินยอมสำหรับห้างร้านบริษัทนะคะ เป็นนิติบุคคลนะคะ คุณก็ต้องเตรียมหนังสือรับรองของคณะกรรมการที่มีตาประทับหรือไม่มีตาประทับก็ได้นะคะ แล้วแต่หนังสือรับรองนั้นระบุนะคะ รวมถึงบัตรประชาชนของคณะกรรมการสำเนา ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับกรรมการนะคะ รวมถึงแผนที่นะคะของ สำนักงานที่คุณตั้งอยู่นะคะ หนังสือยินยอม เอกสารต่างๆนะคะ คุณเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะให้โรงงานหรือให้แลบเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่จะนำเอกสารทั้งหมดไปขอกับองค์การอาหารและยาหรืออย.นั่นเองนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะออกเลขจดแจ้งเครื่องสำอางมาให้กับแบรนด์น้ำหอมของคุณ 1 เลขนะคะ 1 แบรนด์นะคะ สามารถใช้ได้นะคะ กับน้ำหอมเนี่ยหลายกลิ่นรวมกันก็ได้ หรือบางที่นะคะ 1 เลขก็จะสามารถใช้ได้แค่ 1 กลิ่นเท่านั้น ขึ้นอยู่กับแลบหรือโรงงานนะคะ ข้อตกลงนั้นๆของแต่ละที่ค่ะและสิ่งสำคัญนะคะที่คุณจะต้องรู้ไว้ในการทำแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือการเสียภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ภาษีที่คุณจะต้องเสียก็คือ 1 ก็คือภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ถ้าคุณเป็นบุคคลธรรมดา คุณก็ต้องเสียรายได้บุคคลธรรมดา 2 ก็คือถ้าเป็นคุณเป็นห้างร้านหรือบริษัทเป็นหจก.คุณก็ต้องออกแวตเสียแวตให้เรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะถูกต้องที่สุดก็คือการเสียภาษีสรรพสามิตค่ะ นอกจากในเรื่องของภาษีและกฎหมายต่างๆ ที่คุณจะต้องรู้และเข้าใจในการทำแบรนด์น้ำหอมแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญในการทำแบรนด์ก็คือแบรนด์ของคุณเองนั่นแหละค่ะ ภาพรวมของแบรนด์นะคะ เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกนะคะ ถึงสินค้าที่จะออกมาในภาพรวม โลโก้ สี กลิ่นทุกอย่างขวดแพ็กเกจทุกอย่างคือภาพรวมของแบรนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องจินตนาการภาพของแบรนด์ของคุณออกมาให้ได้ เช่น ถ้าเปรียบแบรนด์ของคุณกับผู้หญิง1คนหรือผู้ชาย1คน คุณจะเปรียบแบรนด์ของคุณเป็นอะไร แล้วเราก็จะมาทดสอบกลิ่นนั้นว่าตรงกับสิ่งที่คุณจินตนาการออกมาหรือเปล่า ลูกค้าจะต้องถามว่าทำไมเขาจึงจะต้องซื้อน้ำหอมของคุณใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญของน้ำหอมมิวได้เกริ่นไปแล้วในคลิปแรกก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเอง กลิ่นของคุณต้องหอม ก็กลิ่นของคุณมันหอมไง ลูกค้าเลยต้องซื้อซ้ำก็แพ็กเกจของคุณมันสวยไง เขาก็เลยต้องกลับมาซื้อซ้ำน่าซื้อ ขวดมันเก๋ไง ก็เลยจะต้องจับหยิบขวดของคุณสามารถโชว์ของคนอื่นได้ ทุกอย่างคือภาพรวมของแบรนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำแบรนด์ดีไซน์ออกมาให้ดูดี ให้ดูเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของคุณ ข้อควรระวังนะคะที่เจ้าของแบรนด์นะคะควรจะรู้สำหรับการทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ ข้อสำคัญเลยนะคะ ห้ามโฆษณาเกินจริงค่ะ เพราะว่าผิดกฎหมาย กลิ่นน้ำหอมของคุณอยู่ติดทนนานได้เท่าไหร่ คุณต้องแจ้งลูกค้าไปตามความจริงนะคะ ถ้าคุณอยากให้กลิ่นน้ำหอมของคุณติดทนนานทั้งวัน คุณก็ต้องเพิ่มอัตราส่วนให้มันติดทนนานทั้งวัน 2นะคะ ห้ามบอกลูกค้าว่าน้ำหอมของคุณไม่แพ้ เพราะการแพ้เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับลักษณะผิวของสภาพของแต่ละบุคคล ถ้าลูกค้าแพ้น้ำหอม ลูกค้าจะรู้ว่าเขาแพ้อยู่แล้ว ถ้าเขาอยากจะซื้อให้เขาลองเทสก่อนนะคะว่าเขาแพ้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่แพ้คุณถึงจะเสนอขายสินค้านั้นได้ อย่าพยายามดึงดัน อย่าพยายามเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าทั้งๆที่รู้ว่าลูกค้านั้นแพ้น้ำหอมอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ อย่าโกหกลูกค้าค่ะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะที่จะทำให้คุณสามารถขายน้ำหอมได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนคำพูดของคุณเนี่ยลูกค้าเนี่ยถือว่าเป็นคำมั่นสัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องพูดความจริงกับเขา กลิ่นเป็นแบบไหน คุณต้องอธิบายลักษณะกลิ่นอย่างเป็นตามความจริงนะคะ 3 ข้อนี้ถ้าคุณทำได้ในข้อควรระวังนะคะ คุณก็จะขายน้ำหอมแบบปังและยั่งยืนแน่นอนค่ะสำหรับคนที่สนใจในการอยากจะทำแบรนด์น้ำหอมนะคะกับมืออาชีพ ติดต่อน้ำหอมกัลยาได้เลยค่ะ เรามีรองรับแบบครบวงจรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบโลโก้นะคะ ลูกค้ามาที่น้ำหอมกัลยาครบจบในที่เดียวเลยค่ะ